ปีศาจแดงเตรียมถอย เลิกสนแอนโทนี่จากอาแจ็กซ์แล้ว สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมถอยในการไล่ล่าตัวแอนโทนี่จากอาแจ็กซ์แล้ว ทั้งนี้แอนโทนี่ในวัย 22 ปี ได้รับความสนใจและเป็นเป้าหมายสำคัญของการสร้างทีมของเทนฮากผู้จัดการทีม ซึ่งแอนโทนี่ยังมีสัญญากับอาแจ็กซ์จนถึงปี 2025 และเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นส่วนสำคัญของทีมในการคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกฤดูกาลล่าสุด สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเซ็นสัญญากับนักเตะไป 3 รายในซัมเมอร์นี้ ทั้งลิซานโดร มาติเนสเซนเตอร์แบ็ก คริสเตียน อีริกเซนมิดฟิลด์ตัวรุกและไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้าย รวมถึงการไล่ล่าแฟรงกี้เดยองและแอนโทนี และจากการเจรจาครั้งล่าสุด อาแจ็กซ์ขยับเพิ่มค่าตัวของแอนโทนีปีกชาวบราซิลจาก 68 ล้านปอนด์เป็น 84 ล้านปอนด์ นั่นก็ทำให้ตอนนี้แมนยูกำลังจะเลิกสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม เนื่องจากราคานักเตะสูงเกินไป และอาจจะมองหานักเตะรายอื่นทดแทนก่อนตลาดนักเตะจะปิดลง